มีแต่ปลาเข็งเลยเนาะ เข็งหน่อยเนาะ นั่นปลาเข็งปลากระเดิดหน่อย คอใหญ่บ่ค่อยได้อะ กลางทงบ้านพลไว้ฮะ นี่แหละครับวิธี ของชาวบ้านเวลาเพิ่นเพิ่นเพิ่นหาปลามาได้เพิ่นก็มาหาไอ้แล้วเขาหรือหน้าเพิ่นก็มาสูบสร้างสูบบ่อกัน หุ้ย ตกตกตก ได้อยู่เด้อเมื่อกี้ตัวบักใหญ่นึงคอใหญ่เนาะ พี่ <laughs> บักใหญ่เลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
บ่ บ่มันเนาะบ่มันตื่นบ่มันตื่นมันเลยบ่ไปข้างป้า
ฮะ มันบ่อยู่บ่
เออแต่มันปกติป้าสิหลายเด้บ่
พี่นี่เนาะ
มันตื่น
อุ้ยบักใหญ่ตัวเดียวกับพ่อแล้วตัวนี้ หรือว่าตัวนี้มันกินตัว
แต่ว่าป้ามันสิมีอยู่หรอกมันอยู่ในข้างซ้ายจังหน่อยมันจับบ่ใครอันนี้มันเคลียร์มันเป็น
โอ้มันอยู่ข้างสระแล้วว่าย้ายแล้วว่าอยู่ข้างสระ
มันนั่น ข้างซ้ายป้ามันบ่ขวดบ่
ตัวเดียวเลยครับบักไปบักสี่โลสามโลกว่าผลแล้วตอนนี้ นี่แหละครับวิถีชาวบ้านครับ